ชายคนเดียวผู้ลบล้างคำสาปที่ว่าออกจากผีได้ดีทุกคน ต้องยกให้พี่คนนี้เลย ขยันสร้างคอนเทนต์แข่งกับโอนาน่าไม่ไหวฮะวิกเตอร์โบนิเฟสครับ อดีตกองหน้าของเลเวอร์คูเซนเนี่ยล่าสุดได้ออกมาให้สัมภาษณ์ครับ เกี่ยวกับเอริกเทนฮากเจ้านายฟอร์มร้อนแรงคนนี้หลังจากได้ร่วมงานกันแบบสั้นๆครับ เขาบอกว่าเขาไม่แปลกใจเลยครับ เกี่ยวกับสถานการณ์ของเอริกเทนฮากที่เกิดขึ้นที่เลเวอร์คูเซนตอนที่ชาบีอลอนโซมาถึงห้องแต่งตัววันแรกเนี่ยเขาถามทุกอย่างที่อยากรู้เกี่ยวกับนักเตะเกี่ยวกับสโมสร เพื่อมาปรับใช้กับแผนการเล่น อ่ะอันนี้ดี อันนี้ดีเป็นโค้ชที่น่าชื่นชม ส่วนเอริกเทนฮากครับพี่โลนครับมาถึงห้องแต่งตัววันแรกแทนที่จะถามถึงนักเตะ แทนที่จะถามถึงสโมสรครับ กลับมายืนโมโอ้อวดว่าเฮ้ยผมคว้าแชมป์อะไรมาบ้าง คุณรู้เรื่องไหมผมมันระดับไหนฮะ แล้วหลังจากนั้นครับก็เปลี่ยนห้องแต่งตัวให้เป็นสิ่งที่ถูกใจตัวเองทั้งหมดครับ เห็นความแตกต่างตรงนี้ไหมครับ กูว่าแล้วทำไมไปไม่ถึงไหน เลิกพูดไปเลยนะ ออกจากผีได้ดีทุกคนน่ะ